ดีครับวันนี้เราจะมา modify ปิกอัพกีตาร์ไฟฟ้านะครับนี่ ตัวนี้แม่เหล็ก Alnico V นะครับ Alnico V ห้า Alnico ห้านะครับผม นี่เราใช้คีมดึงมาเลย นี่ดึงมันจะเป็นแบบนี้ครับ ดึงออกมาเพื่อใส่ในปิกอัพอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ให้เสียงที่ดีผมลองใส่ไปได้หนึ่งตัว ตอนนี้ผมจะถอดใส่หมดเลย นี่ครับผม ดึงออกมาเลยถอดออกมาเลย ใช้คีม นี่ นี่เห็นไหม ถ้าแม่เหล็กเป็น Alnico ไฟนี่มันจะ ติดกันเลย มันดูด เห็นไหม นี่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กเซรามิกครับนี่ เซรามิกมันจะไม่ไม่ดูดกันเลยเห็นไหม นี่ นี่เซรามิก เนี่ยตัวนี้เป็น Alnico V Alnico ไฟครับผมตัวนี้ติดกันเป็นก้อนแล้ว นี่ผมจะถอดจากตัวนี้ ถอดตัวนี้มาใส่มาเอาตัวนี้ไปใส่ เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ โมดิฟาย ครับ นี่แล้วก็ถอดออกเลย ใช้คีมดึงเลยครับไม่ต้องกลัวมันพัง ไปกองไว้กับเพื่อนมัน ของเดิมๆมันเสียงมันก็โอเคอยู่แต่มัน มันไม่ค่อยทะแวงเท่าไหร่ ได้เสียงที่ทะแวงทะแวงสักหน่อยต้อง เปลี่ยนเป็น Alnico ไฟ ครับผมนี่ Alnico ไฟจะติดกันแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมเช็ดคราบพวกเทียนพวกอะไรออกก่อน ห้องเดิมมันจะ มีเทียนมีอะไรอยู่ติด แม่เหล็ก Alnico ไฟนี่มัน ดูดดีมากเลย อย่างพวกไอ้ Squier Squier ไอ้อะไร ตัวนี้ก็ใช้ของแม่เหล็ก Alnico ไฟเหมือนกัน พวก Squier พวก Fender บางตัว ให้เสียงที่นุ่มดี อันนี้ผมจะมาใส่ นี่มันจะมีด้านดูด จะมีด้านที่มันดูด และด้านที่มันผลักออก เราด้านที่มันดูดใส่ลงไป อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ โอ้ฟิตเลย ตัวเก่ายังไม่ฟิตขนาดนี้ อืม ฟิตแล้วก็หาอะไรกดดันเข้าไป ดันเข้าไปให้มันสุด แน่นมากเลย นี่ บางตัวก็เข้าง่าย กดเข้าไปก็เข้าเลย บางตัวก็เข้ายาก ยัดมันเข้าไป อืม แบบแน่นครับผม อืม แจ๋วเลย ตัวนี้ฟอยล์เงินนะครับ ผมเอามาติดเอง อ่า จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นี่ครับ จะทำการทดสอบว่ามันดังหรือเปล่า เสียบแจ็คเข้าไป เปิดวอลลุ่ม เอา นี่ แล้วก็ นี่ครับไขควง อืม แสดงว่าดัง นี่ไม่ดัง ตัวหน้า ตัวหน้า ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ผสม แจ๋ว โอเคครับผม นี่ตัวเดิมมันจะไม่มีแม่เหล็กนะครับ ตัวมาริโอไอ แม่เหล็ก เอเนโคไฟ มันจะไม่มีแม่เหล็ก มันจะเป็น แท่งเหล็กที่เป็นเหล็กดูดเลยใส่เข้าไปนี่ ตัวนี้คือแม่เหล็กเซรามิกครับตัวเดิม อ่าเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวประกอบก่อน